เส้นทางการเดินทางของบรรทุกลาสีหอมันนี่จะเดินทางมุ่งหน้าสู่นี่จะเห็นเป็นประจำรถโดยสารแล่นเมืองคำเกิดเนาะแต่บุ้งหัวบ้านเยี่ยพี่น้องมาครูสบายดีเมื่อสักครู่สุคนก็กำลังพักเที่ยงเนาะนี่เนาะพักเที่ยงกัวให้ย่างโอ้กัวให้ย่างบ้านกวนจันเมืองคำเกิดขวัญอี้มใส ข้าแขกหน้าหินทางแบงลักซาวโอ้แกงงัวไปแล้วอ้าวันนี้บรรทุกกัะบายสีหอมเนาะอยู่ที่อ่าเมืองคูนคำแขวงขมวนหลังจากที่ออกมาแต่พู้ละ่ะแต่เมืองอ่าแต่ทำของรอเพี่น้องเส้นทางการเดินทางของบรรทุกลาสีหอมวันนี้จะเดินทางมุ่งหน้าสู่อ่าหน้ากายแต่เฮาจะผ่านแต่คูนคำไปหาเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซหรือว่าลักซาวประมาณอ่า 40กว่ากิโลเมตรอันนี้เส้นทางผู้แหละออกไปใส่ทางเบงลงไปเลี้ยวขัวขึ้นไปกัจะไปเวียงจันเลี้ยวซ้ายก็จะไปแขวง,งข้ามมวนพี่น,น้องนี่เสน้นทางการเดินทางเดินทางด้วยรถพี่บ้างตรงนี้เนาะน,นี่จะเห็นเป็นประจำรถโดยสารแล่นไปท่าเคเขาเนะาะไปเสน้นทางการเดินทางเดี๋ยวจะเาจะพาทางผู้ชม มุ่งหน้าสู่เมืองคำเกิดก่อนแล้วจะพาทา่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของเมืองคำเกิดว่าสิเป็นอย่างไรข้างเลขกของการเดินทางวันนี้อย่า,างไรพาท่านผู้ชมไปติดตามเส้นทางการเดินทางไป ตันนี้ตอนนี้บรรทุกแลเอ้ชิหอมเนาะเดินทางขึ้นมาหอดจุดจุดหนึ่งอันนี้เป็นจุดชมวิวหรือว่าจุดพักในเมื่อก่อนนี่เห็นบอกขาาวเจ้าพาลรายยังคักแน่เลยเนาะสามารถมาพักกินข้าวน้ําได้อยู่นี่หรือว่ามาพักเร้าเมื่อยหรือว่าพักรถได้แต่ว่าต้องค่อยไปค่อยมากการสัญจรไปมากของรถในเขตนี้จะค่อนข้างลําบากแนี่เพราะว่าเส้นทางโค้งไปมากเพราะว่าเป็นเส้นทางลงภูเนาะแล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจในออกสูเวียดนามแนี่อันนี้บรรทุกอยู่จุดสูงสุด จุดจุดหนึ่งเป็นจุดชมวิวท้ายหูอันนี้เขาเจ้าป้าขึ้นแล้วาเจายังบ่ได้ทางเทาานี้ลงไปเขาจะเห็นทิวทัศน์ธรรมชาติของตัวเมืองอคูนคาแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ําและก็เป็นบ้านเรือนของประชาชนแล้วก็เห็นทงให้ทงนาที่ชาวบ้านเรื่องกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าผลลปูกในฤดูกาลนี้หรือว่ายามนี้เนาะเราจะเห็นพื้นเพหรือว่าพื้นที่หาบเพียงดังลักษณะเป็น เป็นหนองป่าหนองสะนอกก็จะมีภูเขาป่าภูผาป่าไม้นี่ภูเขาเนี่อ้อมหอบตัวเมืองอล้วก็รวมถึงหมู่บ้านแล้วก็จะมีแม่น้ำำําลาเซไหลผ่านตามเตละอ่าหมู่บ้านเต่ละพื้นที่ลงไปพูดแหละสู่สายอ่าแม่น้ําหินบุนท่านผู้ชมจุดที่พุทธที่ได้เอาไก่มาบนมีบ้านคนเลยล่านั่นก็คืออ่าเลียดตามสายเด่นนี่ก็คือจะเม่น ตัวเมืองคูนคำนะท่านผู้ชมเนาะเป็นจุดที่เราพักกินข้าวเที่ยงและก็เริ่มออกเดินทางมาอันนี้ก็คือเราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสมบึงบรรยากาศจุดมุมสูงเนาะหรือว่าเที่ยวสมธรรมศาสตร์ของเมืองคูนคำให้ท่านผู้ชมได้ติดตามหับช้มเนาะก่อนจะเดินทางมุ่งหน้าสู่พุ่นแหละเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซหรือว่าจุดทรายแดนลาวเวียดนามซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์หรือว่าจุดยุทธศาสตร์เนาะเป็นจุดที่ว่าการค้าขายระหว่าง ไทยแล้วก็ลาวแล้วก็เวียดนามนอสามสะอาก็จะผ่านเส้นทางตัวนี้นอออกไปสู่ลักซาวคุณนผู้สมเนาะแต่ว่าจุดประสงค์ของเราแท้ทแมมนเรากจะพากันไปหน้ากายแต่ว่าผ่านเส้นทางเมืองคําเกิดนผู้สมนีอันนี้ก็คือรถนักท่องเที่ยวนะจากลักซาวหรือว่ารถา,ามนอเพิ่อนจะขึ้นไปเวียงจันนะนี่เวียงจันท์นนนลักซาวพี่นอนีอ่ล่ะ ครับทุกสมอันนี้คือทิวทัศน์ธรรมชาติในระหว่างเส้นทางการเดินทางเก็บมาฝากมาตอนเนาะอันนี้ประตุขึ้นมาฮอดอ่าเมืองคําเกิดแขวงบริคาไซพี่น้องนี่บ้านโพนตานเนาะอันนี้ขึ้นกับบ้านโพนตาลเมืองคาเกิดแขวงบริคาไซก็จะมีทงไ้ทงนาแล้วก็ทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามเก็บมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะท่านผู้ชมทุกท่กทกทกทานให้ได้ติดตามรับชมจุดประสงค์ของการเดินทางมุ่งหน้าต่อเลย แล้วเส้นทางการเดินทางอยู่ที่เมืองคําเกิดนี่แหละพี่น้อยเลยเห็นเทียงนาค่เจ้าอ่าเตมอยู่ทงไห้ทงนาเลยจะพาท่านผู้ชมมาเก็บหุภาพบรรยากาศเนาะอ่าไปหลายบ้านหลายเมืองเลยพามาเอาบรรยากาศทงไห้ทงนาใกล้ๆเราบผมว่าเขาอยู่ใส่ตัวนี้แต่น่าจะอยู่ที่เมืองคาเกิดเนาะแต่ผมว่าบ้านอย่างพี่น้องเห็นเ้าบ้านพิ่งกำลังอยู่กลางทงไห้ทงนาเลยเวะเอาบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมเนาะ กําล no ังเต็มอยู่เทียงนาเลยสบายดีโอ้เต็มอยู่เทียงนาเลยเนาะเกี่ยวข้าวบ่คนนี้ถ่ายคลิปเด้อเออโดยเห็นอยู่เบิ่งอยู่โอ้ผิวพี่น้องเพิ่นเกี่ยวอ่ะโอ้ผู้พี่น้องไงตรงนี้กําลังพักเที่ยงเนาะอันนี้เขาเจ้ากําลังเกี่ยว เกี่ยวเข้าเรียบร้อยแล้วก็วางฝาดเข้าไว้ตัวเลขนี้เขยมซินะฮะข้าล้มปตัวเข้านอนหมดฮะาูสบายดีมาสพู่ทุกคนก็กลังพักเทีน่นนี่เนเต็มเลยพูเมงน้องมาพูสนงเทีเตมเยเลี่้องเลยสมาักันก็กลัเทน่นี่เ่้องมักนรับจัน่ี่เางนี่น้อ แห้งเดียวเนาะบ้านบ้านอะไรเล่นี่ยบ้านกวนจันบ้นควนจันเมื่อคำเกิดเออไปหรือคำใส่พี่น้องโอ้เนมาแต่หนอเห็นเต็มเพียงอึ้นอยู่ทั้งลูกทั้งหลานครบเลยพี่น้องเขึ้นตะมวยเนาะขึ้นบ้าเอาขึ้นเลยไปบอกว่ได้แล้วยืนนี่ก็ได้เด็กไปจะพดสวยไปขับรถจกไปไปบ้าไปไปโอเคคันซรัพเข้าขึ้นรถน้องไปเลยคนเอาอันนี้ไปบ้าคนไอบ้ารถจกเนาะคนเกี่ยว เงือกหัวแล้วเนาะรับอะไรอยู่ใกล้ๆนี่บ่าบ้านนี่อยู่ใกล้ๆนี้เออบ้านไก่มานี่เนาะบ้านไกยมานี่ยกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตตัวนี้เนาะผูเป็นเพียงเลยได้พี่น้องไหมผูลมเย็นสบายเลยพี่น้องเลยลมเย็นจ้อยเลยเกี่ยวได้จากมือเลยนี่ฮะสามมื่อนี้ามมือนี้โอ้ เกี่ยวข้านอนพี่น้องเกี่ยวขานอนนี่ลมันสิยากนิดนึงเนาะายุมันนอนนอนไปไปเล้ยวนอนวินมันนอนไปนัางเดียวคอยเขาก็นอนเกี่ยวเขาก็ได้เงนอนไปคูดนงนอนมากแล้วพเนนอนเกี่ยวเลยแหละนีงเนาะอู่ัางลูกทางลานนอะเต็มพี่น้องอไปน้เาะไปบไปแม่ไปทั้หมดไปบ้าไปขับรถจกไปไปาไปับรถจกไป

เออละไปอยู่เฮือนนี่แน่ล้อยอดชื pues ่อเสียงมุ uh ้งหญ้านี่คักเนาะเย็นได้หน่เนาะเย็นสบายเอาเพลเริ่มาเห็นได้งมาเนี่ได้เพลเริกินกินง่ายมาเนี่โอ้กินไก่คักระบ่เนี่ยนี่ส์เถอะเข่งไอ้น้องมากกับมีไก่มีอย่างสุดยอดเลยพี่น้องเไยโอ้เออมีแต่พี่นิ่งเนาะนั่งกันเนี่ยเออผู้ชายคนหนึ่ง จะของหน้าเนาะโอ้สบายระเบ้อเนี่นนี่ก็ได้มีหลายคนมาส่วยนี่ยนี่เป็นตาเลี้ยวไวเนาะเกี่ยวได้สามมึงเหรอพี่น้องเไยนี่แหละหมาอ้วนเดียวบุคือได้ทางส้นเผาอันบรูเข้าไปนะส้นเผาบรูทางกินยอดมันต้นากินยอดมันต้นเนาแค่คนไปลายๆนี่นี่เจะาไม่ได้ฆ่าไก่ได้เจ้ากินยอดมันต้นแหละฮะเก็บพักมีซีโซ่ตามห้วยตันยังแหละโน้หม้ ตะก,กูมาลวกแล้วก็กินกจำเจวไลเบียงมวกย,วก,ยวกินต้มไก่ก็แม่ความ <c oughs> แล้วขา้าเจ้าดีทึกแล้วนะข้าเจ้าข้าเจ้าพอได้กินได้ถ้ามีงานพนันแล้ยวข้าวเล้วน้ำเรีเยบร้ยอยผู้ข้าเจ้าจึงกินแบบนั้นไลยกินแล้วก็กลอ,อลกพร้อมรดเข่ากินกันกา <c oughs> <c oughs> งเฮาสิกินนะฮะอยากมีเหื่อมีแห้งเลยเนาะกินมาซิดาจีนมาซิดาบ่กินฝรั่งไหมเจ้าเนาะ บรธรรมดาได้เนี่ได้นยโน้ยนี่กินฝรั่งนี่กินโลดเด้อฝรั่งไกลมาตามทางเลยเด้อเห็นบ่นักท่องเที่ยวไร่หลังสอนเจ้ามาเนี่ครูชื่ออะไตั้งประเทศใดวะ่าก็จิกอยู่นั่นเนาะรถนานคิดว่ามีผู้ใชมาหมมาเกี่ยวข้าวไหมจ้ะว่าแนวทางเงื่อนนี่มาเต็มแบบนี้พิเศษว่าพุ่มมาเกี่ยวข้าวอีกมาเยีนยามทำงข้าวน้ำนี่ก็มาตเฮือนผมเลยเนาะ อขนมามัดเกลืองของมาแต่เหือนนาตีนผอคักลอกนาตีนผานี่เนาะเพรเอิญผ่าเพราะเลอนี่ยนี่ือาหินหินตอนนี้มมี้อเฉพาะมัน้าผ่า้ผ่าจะหูแล้วหูโอ้่่เรลอจะโค้งหน้าคักแล้วเนาะโอ้ค้งหน้าค้าลูกบานจคงป้ากุบเพิ่นนีกเนาะคักอลีกุบเพิ่นนีกอไอ พรเจ้าคักนอกกุ๊ปใ้่เนาะสบายดีโอ้ไปหาเลาะมัดเข้าบ่นี่ะโอ้มาเป็นฟาดเป็นฟาดพวกบ่ธรรมดาเนาะเจ้าเนาะเป็นเจ้าของนายเจ้าเนาะอผ่าเพลอเนี่เขาเอิญเนี่ยฟ้ากัวใหย่างฮะกัวใย่างกัวย่างโอผ่ากัวย่างเฟ้ากัวให้ย่างโอกัวให้ย่างอันนี้เนาะเอิญมาผากัวห้อยให้ย่าง ภาษาลาวดิเออแบบเปร์มาแนวได้มีคำเปร์ว่าภาษาลาวม่มีไฮย่างนี่แหละไฮย่างโอ้โหไฮย่างไฮย่างผ่าผ่ากลัวไฮย่างผ่ากลัวไฮย่างคือคำศัพท์เราสูงเนาะก็แม่นั่นแหละบ่นั้นแต่เต่่กอนนั้นมีก็ให้ละขามันหน่วยข้ามทางเด้เขาเดินก็ไฮย่างก็ไฮย่างโอ้ผ่าก็ไฮย่าง บ้านบ้านนี่บ้านบ้านบ้านอย่างก็บ้านปวนจันบ้านปวนจันเมื่อคำเกิดเนาะแบ่งบริครรมไซเมนเนอรโอ้มีเจ้าลังคาบ้านนี้ใกล้ๆนี่มี่ลอยห้าสิบลอยห้าสิบเนาะราคาราคาลอยแปดสิบลอยแปดสิบอันครอบครัวโอ้ลอยห้าสิบลอยแปดสิบครอบครัวครอบครัวได้เือนสอนเลยโอ้เนนบ้านบ้านอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาบ่เฮ็ดเนี่เป็นอาชีเฮ็ดนาเฮ็ดนามีให้นังบ่ ให้บ uh ุม no? mm ีม hmm. ีแต่เห็ดนาเนาะเห็ดนาขายข้าวส่วนเผาพี่ช่างพ่อพ่อเผาเนี่ยขออนุญาตถานเลยเผาส่วนเผาไทยแอ่นี่แหละไทยแอ่เผาไทยแอ่หนอนนี่เนาะอ่เพื่อนอยู่บ้านกวนจันเมื่อคำเกิดของอุลยคำไส้บุมี่ยังเห็นทิวทัศน์ธรรมศาสผาเจ้าหนิงามมาลีน่าเจ้าไสแปะตีนผางาม่าตีนผางามเลยเลยยูพุ่นมีห้วยบ่เนี่ยบ่มีถ้ำน้ำอ้อนี่เลยโอ้มีถ้ำน้ำบุ้มเป็นเจ้ากินน้ำู่นี่บ่ มาให้มานาตักอยู่นี่เลยเนาะธรรมชาติล้วนๆเนาะขักขักขักพี่น้องไงอดไม่ห้อยไปทุกอดอ๋ออันนี้คือมัดเข้าเนาะมัดตัดมัดเข้ามัดไปเรื่อยๆเกี่ยวได้มือนี้มืออื่นจากมัดเนาะมืออื่นจากมัดมันแห้งคืเข้าฮาวแล้วเอามือละปั่นละฉีดได้กินได้เลยปีเถอะไลยปีเถอะเขาเนี่เยปีนึงจ้ปีเท่าไหร่จะกกระสอบโอ้แปดชิปกระสอบเลยพี่น้องมัดแต่ น้าบุ้งมันไหนว่าชีโนโนนแน่นอ้ะน้ำมีควายอันนั้นไปเลยตามการสังเกตถ้าสมมุติอ่ามันอันนั้นกวนนี่เนี่ยแห้งได้ลายกวนนี่เนาะระดับร้อยปลายพูดอย่างนี้เนาะอ้าวผมเท่ามัดเข้าซะมัดเข้าเช่โอ้ยน้ำผ่าอืมเอ้าให้ผมเท้าพ่นมัดเข้ากวนซัมผู้บ้าได้ผลไดซัมไปลุ้นพักขนาดกุบกันเนาะกุบกับจองอันเดียวกันเลยสี่โคนสี่โคนเลยเลาะลาท้องให้ท้องหน้า

นาตนาห้างนาตนาห้างโชลายกะไม่ยิงนีจะไ่ได้เอ็ดม่ยิงเกี้ยวนาพอนองเออเแบ่งนาทืมัดข่าเข้านีคือวนักไปนดนงไม่ยิ่งมีเกี่ยวเกียวเกวปาไว้ยิงเกียวมันจะมัดมันแล้วก็รไถไป นะอ่าโอเคโอเคเขาเจอได้พอเนอะเจอได้พอเนอะดีมีแห้งเด้อเขาจะเลระเด้อกลับก่อนกลับก่อนเด้อไปต่อก่อนเด้อเธออยู่เทลงหน้าเด้อ <c oughs> <c oughs>